5 นวัตกรรมการแพทย์ล่าสุดที่ช่วยยืดอายุมนุษย์ ปี 2025 วัคซีนมะเร็งแบบเฉพาะบุคคล นักวิจัยจากเยลและดานาฟาเบอร์ ได้พัฒนาวัคซีนที่ออกแบบเฉพาะสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย โดยใช้ข้อมูล DNA และ RNA ของเนื้องอกเพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้โจมตีเซลล์มะเร็งที่เหลืออยู่ หลังการผ่าตัด ในการทดลองระยะต้น กับผู้ป่วยมะเร็งระยะลุกลาม 9 ราย พบว่าทุกคนยังคงปลอดจากโรคมะเร็งเป็นเวลาเกือบ 3 ปี โดยไม่มีผลข้างเคียงรุนแรง 2. การแก้ไขยีนด้วยเทคโนโลยี CRISPR รุ่นใหม่ เทคโนโลยี CRISPR ทับ Cas9 ได้รับการพัฒนาให้สามารถแก้ไขยีนได้อย่างแม่นยำมากขึ้น โดยไม่ต้องตัด DNA ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคทางพันธุกรรม เช่น โรคโปรเจเรีย นักวิจัยจาก Broad Institute ได้ใช้เทคนิคนี้ในการยืดอายุของหนูที่มีการกลายพันธุ์ของโปรเจเรีย และกำลังเตรียมทดลองในมนุษย์ในอนาคตอันใกล้ 3. การบำบัดด้วยเซลล์ต้นกำเนิด Stem Cell Therapy การบำบัดด้วยเซลล์ต้นกำเนิดกำลังเป็นที่สนใจในการชะลอวัย และฟื้นฟูอวัยวะที่เสื่อมสภาพ โดยมีการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ รวมถึงการทดลองทางคลินิกในมนุษย์ เทคโนโลยีนี้มีศักยภาพในการรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความชรา เช่นโรคพาร์กินสัน โรคหัวใจ และโรคเบาหวาน 4. การใช้ AI ในการวิเคราะห์สุขภาพเพื่อยืดอายุ AI-Driven Longevity Tools การใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพ เช่น การตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต และการนอนหลับ ช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อยืดอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งกำลังพัฒนาแอปพลิเคชันและอุปกรณ์ที่ใช้ AI เพื่อช่วยให้ผู้คนสามารถติดตามและปรับปรุงสุขภาพของตนเองได้อย่างง่ายดาย 5. การตรวจคัดกรองมะเร็ง ระยะเริ่มต้นด้วยการตรวจเลือด Early Cancer Detection via Blood Test นักวิจัยในสหรัฐอเมริกา ได้พัฒนาการตรวจเลือดที่สามารถตรวจพบมะเร็งระยะเริ่มต้นได้ถึง 18 ชนิด โดยมีความแม่นยำสูงถึง 93%ในผู้ชาย และ 84%ในผู้หญิง เทคโนโลยีนี้มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งทำให้สามารถรักษาได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น และเพิ่มโอกาสในการหายขาด